สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ อ่ะวันนี้ผมพามาติดตามเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มของบุญรอดเช่นเคยนะครับ เมื่อวานนี้ ทำทางครับ ทำถนน ให้เป็นแนวตรงเมื่อวานนี้ ที่ว่าขุดดินไม่ค่อยจะเข้า เปลี่ยนเป็นฟันเจ้าปีศาจครับ โอ้โหกว่าจะเสร็จ ล่อซะเย็นเลยเมื่อวานครับ พอเสร็จปุ๊บผมก็ย้ายเจ้าก้านยาวกับทีมงานมาเลย มาที่เดิมครับ มาที่ว่าลอกนาหกไร่ฮะ กับขุดบ่ออีกหนึ่งไร่ ที่ว่าเป็นลูกโค้งๆหลายๆมุมมา นี่ฮะ ดูผลงานก่อน บ่อนั้นนะ ยังไม่เสร็จนะ ปากบ่ออะไรได้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ความลึกยังไม่ได้ครับ ทีนี้หันมาลอกนาก่อน ลอกนาฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ จะไปลอกฝั่งขวาต่อ ด้านนี้ก็ เหลืออีกไม่เท่าไหร่นะ ก็จะถึง ถนนแล้วก็จะถึงทางแล้ว แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขยับไปลอกฝั่งขวาต่อ หกล้อดำตอนนี้ มากันห้าคันครับเหลือบักต่อซูโม่ยังไม่มาอีกคันหนึ่ง มกลัวติดธุระยังไม่มา อ้อยก็ปิดหีบแล้วนะ อ้อยปีนี้โรงงานปิดหีบแล้วปิดหีบหมายถึงว่าปิดโรงงานแล้วครับ โอ้โหฝุ่นกระจายเลย เข้ารูจมูกเต็มๆเลยครับ ดูผลงานของเสียเต้ย ลอกนา เมื่อวานกว่าจะเสร็จนะ ถ้าได้ฟันเจ้าปีศาจตั้งแต่เช้าอ่ะ ผมว่าน่าจะไม่ถึงเย็นหรอก พอมาเปลี่ยนเป็นฟันปีศาจแค่แหละ ไปเร็วเลยงานปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาช้าเสียเวลาไปประมาณ สองสาม ชั่วโมงครับเมื่อวานกว่าจะเปลี่ยนฟันกว่าจะหาฟันมาได้เสียเวลาไปสามชั่วโมง ทำให้งานย้ายถนนเมื่อวานนี่ เย็นเลยกว่าจะเสร็จ อ่ะมาลอกนากันต่อนะ ถามว่าเปลี่ยนฟันไหมเสียเต้ยบอกว่าต้องเปลี่ยนครับ ถ้าเอาฟันปีศาจมาลอกนานี่ ดูจะลอกยากอยู่ ก็เลยจัดการเปลี่ยนให้เมื่อเช้าครับ กลับมาใส่ฟันเดิมครับ ไอ้ฟันตัวนั้นก็เก็บเอาไว้ เผื่อไปเจอดินแข็งที่ไหนก็ เปลี่ยนใส่กลับคืนใหม่ได้ฮะ นี่เสียเต้ยบอกว่าต้องเปลี่ยนฟันกลับคืนครับ ดีที่ว่ามันเป็นสลักตอกง่าย ถ้าเป็นน็อตเหมือนรุ่นก่อนๆนี่ก็ จะใช้เวลานานหน่อยแต่นี่ใช้สลักตอกแป๊บเดียวฮะเปลี่ยนฟันตอกแป๊บเดียว ใช้เวลาไม่นานนะ ได้ข่าวว่าวันนี้ จะมีฝนนะ วันนี้พรุ่งนี้ปะลืนเนี่ยสองสามวันเนี่ย ว่าจะมีฝนอยู่ แถวโซนภาคอีสานครับ โดยเฉพาะบุรีรัมย์นี่ก็ น่าจะโดนเหมือนกันนะเดี๋ยวดูก่อน ตกมาได้ก็ดีครับโอ้โหช่วงนี้ร้อนจริงๆฮะ ร้อนจริงๆ สงสัยก็สงสารดิไม่ใช่สงสัยดิสงสารเกษตรกรเลย อยากให้มี น้ำฝนลงมามั่งมันที่ปลูกกันนี่ จะตายกันหมดแล้วจะเหี่ยวจะเหี่ยวแห้งกันหมดแล้วฮะ ดูดิ ตกมาเนี่ย ดีนะ ดับฝุ่นให้กับทีมงานผมด้วย แต่ถ้าตกมากไปนี่ก็ต้องดูก่อนว่าจะวิ่งได้ไหม แต่ถ้าตกมาเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีเนี่ย ผมว่าโอเคอยู่วิ่งได้อยู่ แต่ถ้าหลับหูหลับตาตก ทั้งวันนี่สงสัยได้เข้าบ้านแน่ฮะ เข้าไปจอดแน่ แต่อยากให้ตกมากกว่าครับมันร้อนจริงๆดับฝุ่นด้วย แล้วก็ช่วยเกษตรกรได้ด้วยฮะ ลอกนานี่ถามว่าหมดไหม หมดแน่ฮะผมว่าหมด ภายในก่อนที่จะทำฤดูการทำนานี่ผมว่าน่าจะ เสร็จทันนะ เพราะว่าฝั่งนี้ก็เหลือแค่หน่อยเดียว เสร็จจากฝั่งนี้ก็ไปเริ่มฝั่งนู้นใหม่แต่ฝั่งนู้นน่ะมันไม่หนาเท่ากับฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้เนี่ยที่ลอกไปแล้วเนี่ยดินมันจะเยอะได้เยอะกว่าฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นจะไม่ได้เยอะเท่ากับฝั่งนี้เพราะว่า มันลอกไม่หนาเหมือนฝั่งนี้ฮะ เกือบไปเหมือนกัน โอ้โหนี่ถ้าเมื่อวานนี้ไม่เปลี่ยนฟันปีศาจให้นะ ผมว่าวันนี้ก็คงจะไม่ได้วิ่งดินหรอก ก็คงจะไม่ลอกนาหรอกคงจะทำงานนั้นต่ออ่ะ โอ้พอได้ฟันเจ้าปีศาจไปมันเจาะเข้าดีฮะขุดเข้าปุ๊บปุ๊บเลย ดูครับ ฝุ่นนะ แล้วก็ เม็ดทรายที่ร่วงมาจากบงกีนี่ โอ้โหถ้าดูเข้ากองได้มัน ถ้าเข้าไปในกองนะแล้วเข้าไปในเครื่องนะ รับรองเลยฮะเตรียมตัวเลยได้ทำเครื่องแน่ ต้องขยันเป่ากองนะฮะ ตกเย็นมานี่ผมให้เป่ากันเลยนะ เพราะว่า ปั๊มลมผมก็อยู่หลังเทรลเลอร์มีให้เรียบร้อยแล้ว ฝุ่นแบบนี้ไม่ได้อันตราย อากาศก็ร้อนด้วยหนักเข้าไปใหญ่ฮะ มันก็เหมือนคนหายใจนี่นะฮะ ถ้าอะไรไปอุดจมูกสักหน่อยมันก็หายใจไม่ค่อยจะสะดวกเหมือนกันแล้วฮะ ต้องขยันเป่ากองหน่อย นี่ ไอ้กองตันยังไม่เท่าไหร่มาเจอความร้อนเข้าไปอีกโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงไม่อยากจะบรรยายเลยว่า อนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เออ อากาศร้อนๆกองตันๆนะ ฝุ่นเยอะๆอย่างนี้โอ้โห เดี๋ยวก็รู้เรื่องครับถ้าไม่ขยันเป่ากอง เห็นไหมช่วงนี้จะเริ่มบางๆแล้วไม่เหมือนตอนเริ่มใหม่ๆ ตอนเริ่มใหม่ๆนี่ประมาณห้าสิบเซนเลยนะที่ลอกนา เสร็จปุ๊บก็ย้ายมาเลยครับ ไม่รอเช้าครับรอย้ายมาเลยครับ ย้ายมาเลยครับเพื่อว่า ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเราจะได้ทำงานได้กันเลยฮะ แต่ไปแล้วนะ แต่ราคาสี่ร้อยที่ดังเปรี้ยนๆน่ะ เสียเต้ยแนะนำให้ผมใช้ ผมลองใช้ดูไม่ทนครับไม่ทน ต้องกลับไปใช้ของเดิมดีกว่า แต่ของศูนย์นี่ตัวละประมาณ สองพัน กว่าเลยนะ แต่นิดเดียวแต่ดังดีฮะ แล้วก็ทนนะถึงจะแพงแต่ทน ไอ้นี่สามร้อยกว่าบาทสี่ร้อย ยังไม่ถึงเดือนเลย ถ้ามาเฉลี่ยกันแล้ว ซื้อแต่ตามร้าน คล้ายๆกันนะยังดีกว่านะ ดีกว่าใช้ตามนี้ทางนี้ผมสั่งมาทาง ทาง เฟซบุ๊ก ไม่รู้ซิเตอร์เขาสั่งมาทางไหนเห็นจับโทรศัพท์สั่งมาทางโทรศัพท์แหละ เฟซบุ๊ก หรือไลน์ก็ไม่รู้ ได้ไม่ถึงเดือนครับพังแล้ว ตอนนี้ก็อาศัยโบกมือย่อยๆฮะ <laughs> โบกมือให้หกรอบ พอแล้วเต็มแล้ว โอ้ ไม่รู้จะลงไปทางไหนอะ ฝุ่นเต็มไปหมด ไม่รู้ว่าจะลงไปทางไหนเลย มาด้านนี้ดีกว่า ไปด้านนู้นก็ ลมโชยไปครับ อืม หลบฝุ่นสักหน่อยอะโอ้โหดูเอาครับ ผมไม่ได้เป่าผมไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะ ฝุ่นล้วนๆของจริงๆครับ มองไม่เห็นเลย ไม่ใช่หน้าหนาวนะเดี๋ยวว่าเอ๊ะทำไมหมอกมันหนาจังไม่ใช่นะฝุ่นล้วนๆนะ <laughs> ฝุ่นล้วนๆ มองเห็นกันหรือเปล่านะ สงสัยลงไม่ไกลฮะ นู่นหัวหน้าเบิร์ดมาแล้ว ยังตักไม่ครบทุกคันเลย มาแล้วแสดงว่า น่าจะลงใกล้ๆแถวๆนี้ อ่านี่เห็นไหม อาศัยโบกมือเคาะบุงกีเอาครับ แต่ไปแล้ว เตรียมแต่เอาไปฌาปนกิจได้แต่ฮะเสียแล้วพังแล้ว เดี๋ยวค่อยซื้อมาฮะ วันสองวันนี่แหละเดี๋ยวได้ได้แต่มาใหม่เอาแบบธรรมดานี่ดีกว่า ขอให้ได้ยินเสียงก็พอแล้วฮะ อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามเจ้าก้านยาวนะครับ กับภารกิจลอกนาที่เดิมครับ วันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ